ดีครับปฏิวัติกำจัดภัยครับ วันนี้ วันที่ 6 นะครับ เดือน 9 2564 ครับ วันนี้ผมเหนื่อยมากครับ กลับมาจากที่ทำงานครับ แต่บนความเหนื่อยบนความทุ่มเทตรงนั้น ผมก็ต้องดูแลใส่ใจรักษาสุขภาพครับ ผมรักษาสุขภาพอย่างไรครับ วันนี้นะครับ ผมใช้ผลิตภัณฑ์แอมเวย์ที่ผมทำธุรกิจอยู่นะครับ แอมเวย์ดูสิวันนี้ผมใส่ใจสุขภาพว่าผมเหนื่อย ผมบำรุงดูแลตัวเองใส่ใจสุขภาพด้วย ผลิตภัณฑ์คุณภาพของ แอมเวย์เนี่ยนะครับ ที่ผมเป็นนักธุรกิจ แอมเวย์เต็มตัวขายแบบยุคใหม่นะครับ การตลาดดี product ดี นะครับ สินค้าคุณภาพทำงานบนโซเชียลบนแพลตฟอร์ม แอมเวย์ติดต่อผมได้เลยครับ 098 647 4222 เพื่อนฝูงสมาชิกต่างๆนะที่ดูผมผ่าน YouTube ทาง Facebook ต่างๆนะ สมัครทางผมได้เลย ผ่านผมได้เลย ถ้าท่านอยากมีธุรกิจที่สัมผัสได้จริง 70 แต้ม 108 ล้านรอท่านอยู่ เป้าหมายใหญ่ ความสำเร็จใหญ่ สุดๆ กับคนที่มีความสามารถคิดใหญ่นะครับ ดูแลสุขภาพแต่งตัวหล่อครับ ดูสิวันนี้ นิวทรีไลท์ครับ น้ำยาล้างจานครับ สบู่ครับเนี่ย บำรุงผิว G&H ครับ Nourish ครับตัวเนี้ย ใช้เองครับตัวนี้ใช้ดีบอกต่อเพราะว่าผมมีมินิมาร์ทผลิตภัณฑ์ แอมเวย์กว่าพันรายการนะครับ ชวนคนที่ใช้ของปกติทั่วไปคุณภาพ ปรับทัศนคติ มาใช้ของผลิตภัณฑ์ในมินิมาร์ทของผม ในธุรกิจแอมเวย์ ชวนสมาชิกชวนเพื่อนฝูงบอกข่าวดีกันเป็นธุรกิจ ติดต่อผมได้เลยครับ แอมเวย์ผลิตภัณฑ์ดีอันดับโลกที่หนึ่งยืนหยัดมากว่า 60 ปีฮะโทรหาผมได้เลยครับ อยากหล่อรวยสุขภาพที่ดีธุรกิจ เป็น เงิน 70 แต้มจะได้100 กว่าล้านทำอย่างไรโทรหาผมได้เลย 0986474222 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ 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 ติดตามผม YouTube Facebook เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ